การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ EP 29 เรื่องกฎกระทรวงกำหนดเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างกับหน่วยงานของรัฐที่ใช้สิทธิอุทธรณ์ไม่ได้
ปัจจุบันมีผู้ใช้สิทธิอุทธรณ์เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งบางกรณีมีลักษณะเป็นการประวิงเวลา ก่อให้เกิดความล่าช้าในการจัดซื้อจัดจ้าง ส่งผลกระทบให้การเบิกจ่ายเงินงบประมาณของหน่วยงานของรัฐไม่เป็นไปตามกำหนด ดังนั้นกรมบัญชีกลางได้ปรับปรุงกฎกระทรวงกำหนดเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างที่ใช้สิทธิอุทธรณ์ไม่ได้เพิ่มเติมค่ะ เพื่อแก้ปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างล่าช้าให้มีความคล่องตัวมากขึ้น
ปัจจุบันได้ยกเลิกกฎกระทรวงกำหนดเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างกับหน่วยงานของรัฐที่ใช้สิทธิอุทธรณ์ไม่ได้ พ.ศ. 2560 แล้ว โดยมีการประกาศกฎกระทรวงกำหนดเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างกับหน่วยงานของรัฐที่ใช้สิทธิอุทธรณ์ไม่ได้ พ.ศ. 2568 แทน ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน 2568 เป็นต้นไป ซึ่งผู้ที่ยื่นข้อเสนอเพื่อทำการจัดซื้อจัดจ้างกับหน่วยงานของรัฐไม่มีสิทธิอุทธรณ์เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุในเรื่องดังต่อไปนี้คือ 1. ไม่ให้อุทธรณ์เรื่องคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอรายอื่นในวิธีตลาดอิเล็กทรอนิกส์ 2. กรณีที่หน่วยงานของรัฐนำขอบเขตของงานเผยแพร่เพื่อรับฟังความคิดเห็นจากผู้ประกอบการแล้วแต่ผู้ยื่นข้อเสนอไม่ได้วิจารณ์ 3. กรณีการจัดซื้อจัดจ้างที่ผู้ประกอบการต้องขึ้นทะเบียนไว้กับกรมบัญชีกลาง เช่น งานก่อสร้าง แต่ผู้ยื่นข้อเสนอไม่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมบัญชีกลาง 4. การจัดซื้อจัดจ้างที่มีความจำเป็นเร่งด่วนตามวิธีคัดเลือกมาตรา 56 วงเล็บ 1 วงเล็บคอควาย 5. ผู้ยื่นข้อเสนอขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 64 วรรค 1 เช่น ไม่มีความสามารถตามกฎหมาย เป็นบุคคลล้มละลาย เป็นต้น 6. ผู้ยื่นข้อเสนอไม่ได้ยื่นหลักประกันการเสนอราคา หรือยื่นหลักประกันการเสนอราคาไม่เป็นไปตามที่กำหนด 7. ผู้ยื่นข้อเสนอนำผลงานของบุคคลอื่น หรือที่ได้รับโอนจากบุคคลอื่นมายื่นเป็นผลงานของตน 8. การเปลี่ยนแปลงรายชื่อผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้าง เนื่องจากผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้างไม่ยอมเข้าทำสัญญา หรือถูกแจ้งเวียนให้เป็นผู้ทิ้งงาน ก่อนการทำสัญญากับหน่วยงานของรัฐ